เอามาอีกเรื่องหนึ่งครับเมื่อวานนี้บิ๊กป้อมครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับรองนายกรัฐมนตรีก็ไปประชุมมอบนโยบายนะครับที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ครับ
แต่นักข่าวไปถามอีกประเด็นหนึ่งฮะประเด็นที่แกเนี่ย
อืม
หลุดนะฮะกรณีปปชยกคำร้องข้อกล่าวหาพลเอกประวิตรไปยืมนาฬิกาเพื่อนยี่สิบเอ็ดเรือนว่าไม่เข้าข่ายรับทรัพย์สินเกิน
อ่า
สามพัน บาทครับ
ก็คือจริงๆคดีนาฬิกาเนี่ยพูดง่ายๆว่ามันมีสองคดีนะครับ
ครับ
คดีแรกก็คือปกปิดบัญชีทรัพย์สินหรือเปล่า
อืม
ตอนเขาก็ คือตอนที่มีคดีใหม่ๆเนี่ยก็มีการปล่อยข่าวแบบโยนหินถามทางมาตลอดเลย
อืม
ว่าเออ เดี๋ยวเป็นเรื่องของแชร์นาฬิกาบ้างที่ว่าแบบเล่นกันในหมู่ทะคือจำยังจำได้เลยนะว่ามีนักข่าวสายทหารบางคนปล่อยข่าวมา
อืมอืม
ว่ามันมีในหมู่ทหารหลายมันมีแชร์นาฬิกาอยู่คือประมาณว่ารวมหุ้นกันซื้อนาฬิกาแล้วผลัดกันใส่
อืม
ครับ
อ๋อ
แล้วสักพักหนึ่งเขาก็ปล่อยข่าวแล้วสักพักหนึ่งเขาก็ปล่อยข่าวมาว่านาฬิกาเพื่อน
อ่า
แล้วทีนี้
อืม
คือพูดง่ายๆว่าหลังจากที่นักข่าวสายทหารบางท่านปล่อยข่าวมาว่านาฬิกาเพื่อนพลเอกประวิตรก็รับลูกเลย
อืม
บอกนาฬิกาเพื่อนเพื่อนสมัยเรียนเซนคาเบรียลเป็น
อ่า
อืม
แบบว่าสนิทสนมกันมากคือคุณปัทวาสุขศรีวงศ์หรือว่าที่เขาเรียกว่าเสี่ยครามนะครับ
ครับ
อืม
ก็เหมือนกับพูดง่ายๆว่าเป็นเพื่อนที่ชอบไปทำบุญด้วยกันชอบอะไรเหมือนเหมือนกัน แล้วก็
อืมสรุปสรุปแล้วเนี่ยเรื่องนี้ก็ตกไปนะฮะ
อ่า
อืม
เดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวเออมันมันตกมันตกไอ้เรื่องที่ว่าปกปิดบัญชีทรัพย์สินมันตกไปก่อนแต่ทีนี้พอมาเขาก็มาตรวจสอบอีกว่าอ้าวการให้ยืมนาฬิกานี่ถือเป็นการรับทรัพย์เกินสามพันบาทหรือ
ตกไป เออ เออ
อ๋อ
เปล่า
อืม
ประเด็นที่สอง
เอาประเด็นนี้
นะ
เออ
ประเด็นนี้ก็หลุดเหมือนกันเนื่องจากว่าปปชไปเทียบกับกรณีรถเบนซ์ลี่สีชมพู
อืม
อ๋อ
ของ
ของร้อยร้อยตำรวจเอก
ของของป๋าเหลิม
ร้อยตำรวจเอกเฉลิม
ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง
เออนะบอกว่าอะไรนะเป็นการยืม
มันยืมเพื่อนยืมเพื่อนชาวสิงคโปร์
เออ
อืม
มาขับ
เมื่อวานนี้มีคำด้วยนะผมจำคำไม่ได้เมื่อวานเล่าข่าวไปแล้วล่ะ
อืมอืม
นิติอะไรทักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้ขออภัยนะฮะ
นิติประเพณี
เออนิติประเพณีการยืมแบบนิติประเพณี
อ๋อนี่ อ๋อ
คือประมาณคือ
นะแกก็บอกว่าวิกปอมบอกสบายใจ
เออ
อ่า
จบแล้วจริงๆแล้วไม่ได้เคยกังวลอะไรเลยนักข่าวอย่างไปถามว่าสบายใจเปล่าเนี่ยกังวลบอกสบายผมไม่เคยกังวลอยู่แล้ว
ครับ โล่งเลย
โล่งนะแล้วก็จบไปนะครับนะจบไปนะส่วนประเด็นเรื่องของการจะเปิดอภิปรายนายกรัฐมนตรีนะครับแบบไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งห้าสองเนี่ยนะ
อืม ครับ
ครับ
เมื่อวานคุณชวนหลีกภัยนะประธานสภาผู้แทนราษฎรก็เปิดเผยว่า ตอนนี้เนี่ยก็เตรียมที่จะบรรจุ ญัตตินี้นะฮะเข้า
ครับ
วาระการประชุมแล้วล่ะนะฮะยังไงก็ตามเนี่ยอยู่ในช่วงต้นเดือนกันยาแน่นอน
ก็ไม่ควรหลังวันที่ สิบแปด กันยานะครับ เพราะว่าเราจะปิดสภาสมัยประชุมสามัญวันที่ สิบแปด กันยานี้
อืม
แล้วก็ คือ ไม่อยากให้มีการเปิดอภิปรายในลักษณะแบบเปิดสภาสมัยวิสามัญเพราะว่าช่วงช่วงสมัยวิสามัญก็หนักอ่ะพูดง่ายๆว่าเขาจะต้องอภิปรายงบประมาณอ่ะแล้วจะต้องอภิปรายนายกเรื่องนี้อีกเหรอ
ใช่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวยกจะเมาหมัดแล้วนะ
เออก็คือแบบปลีกเวลามาปลีกเวลามาสักหน่อยแล้วกันเราถือว่าที่ก็มันมีการอ้างมาก่อนจริงๆบอกว่าอ้าวที่ผ่านมาเรื่องกระทู้อ่ะไม่ไม่เคยมีการประสานมาเ
อ่า อ่า
อ่า
ป็นทางการ
อืม ครับ
ก็พูดง่ายๆว่าเหมือนกับพอแจ้งมาพอจะแจ้งกระทู้มาปุ๊บ
อืม
อ่ามีทางทีมมีมีทางส่วนของสภาส่งเรื่องกระทู้เข้าไปใช่
ครับ
ที่ครม.ปรากฏว่าครม.ก็ตอบกลับมาว่าอุ้ยบังเอิญวันนั้นนายกไม่ว่างพอดีไม่อยู่กรุงเทพ
อ่า อ้าว
เออเออ
ก็เลยถอนกลับมาหมดเขา
<laughs>
เออ
ก็เลยบอกว่าอ้าวนั่นแหละที่ผ่านมาไม่มีการประสานให้ไปตอบกระทู้นี่อ้าวแ
อ่า
อืม
ต่ถ้าสมมุติว่ามันเป็นยติอภิปรายเนี่ยคุณวิษณุเครืองามยืนยันว่าเคยยืนยันเมื่อวานสักวันสองวันก่อนนี้ครับว่านายกต้องมาตอบเองเพราะว่า
อ่า
อืม
ท่านรู้เรื่องดีที่สุด
คุณชวนคาดว่าจะใช้เวลาสักวันหนึ่ง
อืม
นะเรื่องนี้นะไม่เยอะมากแต่ถ้ายังยังติดพันกันอยู่ก็อาจจะขยายไปอีกวันหนึ่งก็ว่ากันไปนะครับ
อืมก็ก็ ก็ ก็จริงๆคือทีมฝ่ายค้านที่เคยมีข่าวก่อนหน้านี้ เขาบอกว่าเขาอยากใช้เวลาสักประมาณสองวันก็ไม่รู้ว่าจะลุมกินโต๊ะกันกี่พรรคนะแต่ว่าเบื้องต้นมีข่าวว่าที่ยื่นขอมาแล้วเนี่ยคือสิบห้าคน
อืม ครับ อืม
ของฝ่ายค้านที่อภิปรายเนี่ย
เหรอ โอ้สิบห้าคนคนเดียวจะพอนะนะ
จริงๆคือถ้าถ้าไม่วนถ้าไม่พยายามจะวนไปวนมามันพอ
มันต้องพอนะประเด็นมันไม่มีอะไรจริงๆนะ
มันไม่มีอะไรก็แค่
มันประเด็นเดียวเลยนะ
ก็แค่ถามคำเดียวจริงๆสั้นๆบอกว่าที่ที่กระทำเนี่ยผิดรัฐธรรมนูญไหม
เออเออ อืม
อืม
ข้อหนึ่งข้อสอง
แล้วจะทำไงต่อไป
กระทำไปเพราะกระทำไปเพราะการหลงลืมหรือเปล่าข้อสามแล้วจะแก้ปัญหายังไงแค่เนี้ยสาม
อืม
อืม
ข้อ
อืม
จะอภิปรายทำไมสองสามวันคือจริงๆแบบ
เออ
มันเหมือนกับ การที่จะเอาประเด็นพวกนี้มาเล่นคือเข้าใจสภาพนะครับว่ามันมันก็คือการเล่นการเมืองรูปแบบหนึ่งอะเพื่อว่าการ
อืม
discredit ของแต่ละฝ่าย
นะก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเกมการเมืองแบบหนึ่งแล้วกันอีกประเด็นที่ที่น่าสนใจครับเมื่อวานนี้ครับคุณไพบูลย์นิติตะวันครับหัวหน้าพรรคประชาชนปฏิรูปนะฮะเขาเดินทางไปที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกตครับเอาแคชเชียร์เช็คนะฮะแคชเชียร์เช็คนะฮะ
อืม ครับ ครับ ครับผม
แปดแสนแปดหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้า บาทเป็นเงินที่พรรคเขาเนี่ยได้รับการจัดสรรจากกองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมืองไปคืนให้ฮะหลังจากที่กกตชุดใหญ่มีมติให้พรรคประชาชนปฏิรูปสิ้นสภาพความเป็นพรรคการเมืองฮะโอ้
อืม
อืม
โหนี่ฮะ
อืม
อืม
คือเรื่องคุณไพบูลย์นี่ก็เป็นเป็นอะไรที่ลำบากใจนะ
อืม
ว่าถ้าสมมุติว่า มีการคือเขายุบพรรคแล้วก็เขาบอกว่าเขาจะเป็นไปเป็นปาร์ตี้ลิสต์ของพลังประชารัฐใช่ปะ
อืม
อ้าวทีนี้ถ้าหลักการตาหลักการตามการคำนวณปาร์ตี้ลิสต์กฎหมายก็คือมันมีมันมีคำว่าจำนวนสสที่พึงมีอยู่นะ
พรรคอื่น
ถูกต้องฮะถูก
อืม
ถ้าสมมุติอ่าคือเขาคือไม่ใช่
ต้องฮะ
คือพูดง่ายๆว่าพลังประชารัฐตอนนี้จำนวนสสที่พึงมีมันพอมันมันครบอยู่แล้ว
อืม
ถ้าคุณไพบูลย์ถ้าคุณไพบูลย์เข้าไปอีกคนมันเกินจำนวนสสที่พึงมีคือเกินเสียงที่เลือกพลังประชารัฐเข้าไปนะ
อ่า
อืม
ว่าที่เขาเลือกคุณไพบูลย์เขาเลือกในนามพรรคอื่นนะพรรคพรรคพรรคประชาชนปฏิรูปเพราะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
ฉะนั้นถ้าสมมุติว่าให้มีความเป็นธรรมก็คือสสที่พึงมี คนสุดท้ายของพลังประชารัฐจะต้องโดนตัดออก
อ้าว
คือมาดามเดีย คุณวทัญญาวงศ์โอภาสี
อ้าวเหรอโอ้ยมาดามเดียแกไม่ยอมหรอกนะ
อ้าวจริง
โอ้
อ้าวจริงคุณนึกออกปะว่าคือ มันมีคำว่าคำนวณสสที่เพิ่งมีอ่ะสสที่เพิ่งมีได้มาจากการที่ว่าเขาเลือกเขาเลือกพรรคใช่ปะ
เออ
ใช่ใช่ใช่
เออ
อืม
แล้วแล้วประเด็นนี้อ๋อ
แล้วทีนี้คุณจะแล้วคุณจะมาสมอ้างได้เหรอว่าพรรคพลังพรรคประชาชนปฏิรูปเนี่ยคุณ
อืม
แบบ เป็นคำเป็นอ่าเป็นคะแนนที่คะแนนที่เลือกพรรคพลังพรรคประชาชนปฏิรูปนี่เอาไปรวมกับ พลังประชารัฐแล้วก็จะได้ คือแบบจะได้เป็นสสที่พึงมีในนั้นไปด้วย
จะพูดอย่างนั้นไม่ได้ใช่ไหม
อืมใช่ใช่
เออ
เออก็ต้องดูนะว่าจะจะตีความไงเพราะฝ่ายค้านเนี่ยเขาก็จับตาดูอยู่นะเรื่องนี้นะ
คือมันมัน มันมันต้องมีการตีความนะเพราะถ้าคุณไพบูลย์เข้าไปปุ๊บ
อืม
ใช่ใช่
ผมคิดว่าจำนวนสสที่พึงมีของพลังประชารัฐคือจะเพิ่มขึ้นโดยที่แบบ
อืม
มัน
ประเด็นนี้เนี่ยหลายคนก็ก็จับตามองแล้วก็เหมือนกับว่าตั้งข้อสังเกตนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณบุญยอดสุขสินไทยนะฮะสมาชิกประชาธิปัตย์นะฮะก็
อืม ครับ ครับ
ให้ความเห็นว่าคุณไพบูลย์เนี่ยทำอย่างนี้เนี่ยทรยศต่อเสียงประชาชน
อ่า
รวมถึงอาจารย์เจตโทนวนิกด้วยนะฮะอันนี้เป็นอดีตที่ปรึกษาคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนะก็บอกว่าเหมือนกับว่าการยุบพรรคประชาชนปฏิรูปเนี่ยเหมือนกันเลยไหมเหมือนกับเผาบ้านเอาประกันนะ
อืม
เออเผาบ้านตัวเองแล้วก็คือได้เงินได้ได้เงินประกันมากกว่าอะไรประมาณนี้นี่ฮะเนี่ยแต่ประเด็นสองประเด็นนี้เนี่ยคุณไพบูลย์บอกว่าแกเตรียมจะฟ้องร้องหมิ่นประมาทนะ
อืม อืม
เออ
ทั้งสองทั้งสองท่านเลยถ้าจะโดนอ๋อ
สองท่านเลยฮะบอกว่าโอ้โหพูดอย่างนี้เนี่ยเหมือนกับสร้างวาทกรรมนะฮะบิดเบือนบิดเบือนข้อกฎหมายโจมตีใส่ร้ายตัวเองนะนี่เปรียบเทียบเหมือนกับเป็นนักวิชาการนักวิชาเกินอะไรไปนู่นเลย
อ่า
อืมแล้วเขาก็เหมือนกับคุณไพบูลย์ก็มั่นใจในเรื่องว่าสิ่งที่เขายุบพรรคสิ่งที่เขายุบพรรคตัวเองไปแล้วจะไปเป็นสสพลังประชารัฐเนี่ย
เออ อืม อืม
เขาบอกว่าก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะคนที่เลือก คุณไพบูลย์เนี่ย เป็นคนที่รู้อยู่แล้วว่าจุดยืนของคุณไพบูลย์ต่อรัฐบาลเป็นยังไง
แกพูดเองนะไม่น่ามีปัญหาอะไรนะ
โอ้ พูดเองเออเองเลย
เออเออแต่ผมก็เคยสัมภาษณ์แกอยู่นะ
ครับ
นี่ไง
แกก็ดูเป็นแบบเป็นผู้ใหญ่ที่ดูเป็นสุขนิยม
ครับ
อ่า
อะนะสไตล์แกนะ
นี่ไงที่ที่ที่เขาพูดนะครับยืนยันว่าการย้ายไปสมัครสมาชิกพรรคพลังประชารัฐครั้งนี้ไม่เกี่ยวกับการทรยศประชาชน
อืม
เนื่องด้วยพรรคประชาชนปฏิรูปและพรรคพลังประชารัฐมีนโยบายสอดคล้องกันรวมทั้งมีจุดยืนสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกเช่นกัน
อืม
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 อ้าวแล้วถ้าสมมุติว่ามีนโยบายสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกทำไมเขาไม่กาพรรคพลังประชารัฐตั้งแต่แรกก็สิ้นเรื่องไปเลย
อืม
<laughs> ไม่ได้ดิก็คือเดี๋ยวคงรู้ลงคงคงรู้ล่วงหน้ามั้งว่าเดี๋ยวคุณไพบูลย์จะเข้ามาอยู่กับประชารัฐพลังประชารัฐ
นั่นไงเราถึงถึงบอกว่าคนที่เลือกเขาเลือกพรรคนะเขาเลือกคุณไพบูลย์เขาเลือกพรรค
เออ
เออ
ในนามของพรรคพลังประชาชนปฏิรูปเขาไม่ได้จะเลือกในนามพลังประชา
ครับ
เออเออ
รัฐตั้งแต่แรก
เอามา
แล้วคุณจะไปรวมแล้วคุณจะไปรวมกับพลังประชารัฐเนี่ยเท่ากับว่าคุณไปทำให้สสคุณไปทำให้จำนวนสสคือ คุณไปทำให้จำนวนสสที่พึงมีของพลังประชารัฐมันเพี้ยนนะก็คือมันเพิ่มมันจะเพิ่มขึ้นได้เหรอ
อืม อืม นะเดี๋ยวดูแล้วกันนะเขาจะแก้ปัญหายังไงนะ
เออน่าจะมีคนส่งศาลรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญตีความนะผมกำลังรออยู่สองคนเนี่ยว่า
อืม อ่ะ
คุณศรีสุวรรณจรรยาคนแรกคนที่สองคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะเนี่ยเขาจะเอาเรื่องนี้ขึ้นมาตีความยังไงแล้วเขาก็จะยื่นศาลรัฐธรรมนูญกรณีนี้หรือเปล่า
อืม ครับผมอ่ะมาดูการเมืองสนามเล็กบ้างนะครับเมื่อวานนี้ครับนาวากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพเลขาธิการพรรคเพื่อไทย
ครับ
ก็ยืนยันว่ากระแสข่าวที่บอกว่าพรรคเพื่อไทยพรรคอนาคตใหม่ที่ฝ่ายค้านด้วยกันเนี่ยนะเตรียมหลีกทางให้กันและกันก็คือเหมือนกับส่ง ส่งคนลงสมัครนะฮะสนามเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเพียงคนเดียว
อ่า
นะฮะคุณอนุดิษฐ์ก็บอกว่าไม่จริงไม่จริงเป็นข่าวปล่อยทั้งเพนะเรื่องนี้นะครับก็ขอให้ทุกฝ่ายเนี่ยหยุดกันแล้วกันเพียงแต่ว่าเรียกร้องให้ท่านนายกเนี่ยรีบสั่งเลือกตั้งท้องถิ่นโดยเร็วก็แล้วกันเออนี่ฮะอ่ะมาดูเรื่องน่ารักน่ารักของท่านนายกบ้างนะ
อืม ครับ
เมื่อวานนี้ครับนายกครับโพสต์รูปนะฮะพร้อมข้อความนะผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะครับนี่ฮะประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะก็คืออ่าขอบคุณนะขอบคุณเป็นหนังสือนะฮะเป็นเป็นข้อความภาพหนังสือบันทึกส่วนตัวซายูริสองเล่มนะ
อืม
อ่า
เขียนโดยเด็กหญิงซายูริซากาโมโตะนะครับเป็นนักเขียนลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นที่ส่งมาให้นายกอ่านนะฮะแล้วก็เขียนลายมือบอกว่าหนูขอมอบหนังสือนี้แด่ท่านนายกรัฐมนตรีลุงตู่
อืม ครับ
ด้วยความขอบพระคุณค่ะที่กรุณาตอบบันทึกหนูค่ะอยากให้ลุงตู่อ่านหนังสือของหนูอย่างมีความสุขนะคะเออนี่ลุงตู่ตอบว่าไงฮะวิวัฒน์
อืม
ก็
อ่า
พูดง่ายๆว่า มีความประทับใจในกรณีที่เด็กคนนี้เป็นลูกครึ่งนะครับแล้วก็รักภาษาไทยด้วย
อืม
ซึ่ง ลุงตู่เองก็บอกว่าก็มีความพยายามตลอดที่จะส่งเสริมให้เด็กไทยรักการอ่านและส่งเสริมให้มีห้องสมุดหรือแหล่งเรียนรู้ดีๆอยู่ใกล้บ้าน
อ่านี่ฮะ
อ่าเวลาไปหาชาวบ้านที่ต่างจังหวัดเห็นห้องสมุดประชาชน เห็นศูนย์เรียนรู้ต่างๆมากมายแต่ว่าต้องมีการบริหารจัดการ
อืม
ห้องสมุดเหล่านี้ให้มีหนังสือที่ดีเพิ่มขึ้นก็คือพูดง่ายๆว่าอยากจะส่งเสริมให้คนไทยรักการอ่านเพิ่มขึ้น
อืม ครับ ถ้าจำได้เนี่ยน้องซายุริเนี่ยเคยเขียนจดหมายถึงนายกนะบอกว่าอยากจะให้ประเทศไทยเนี่ยมีห้องสมุดเยอะๆนะฮะเหมือนที่ญี่ปุ่นเนี่ยนายกก็เอามาเป็นประเด็นแล้วก็พยายามตอบนี่ฮะแล้วก็มีการโต้ตอบกันเป็นเรื่องน่ารักน่ารักนะฮะของนายกรัฐมนตรีกับเด็ก
อืม อ๋อ ครับ ใช่ ก็ ครับก็เตรียม เตรียมสารสานฝันให้น้องซายุริ
ๆใช่ครับนี่ฮะเอาปิดท้ายที่ข่าวนี้แล้วกันนะครับการเมืองครับ ที่โรงแรมแชงกรีล่านะครับก็การประชุมสมัชชารัฐสภาอาเซียนนะครั้งที่
ครับ
สี่สิบ วันสุดท้ายนะฮะก็ คุณชวนหลีกภัยนะประธานรัฐสภาในฐานะประธานการประชุมใหญ่สมัชชารัฐสภาอาเซียนครับก็ทำพิธีส่งมอบตำแหน่งประธานไอป้าใช่ไหมฮะให้ประธานรัฐสภาเวียดนาม
ใช่ป่ะ
อืม
นี่ครับก็เป็นประธานปีหน้านะฮะแล้วก็กล่าวสรุปโดยภาพรวมว่า
ครับ
ทุกอย่างเนี่ยก็จะจากนี้ไปก็จะเดินหน้าจัดเวทีเพื่อสร้างกระบวนการแก้ไขปัญหาร่วมกันระหว่างเลขาธิการไนป้าและเลขาธิการอาเซียนเพื่อเป็นช่องทางให้ฝ่ายนิติบัญญัติส่งปัญหาและข้อเสนอแนะไปให้ฝ่ายบริหารเพื่อแก้ปัญหาต่างๆต่อไปครับปิดไปแล้วเมื่อวานเมื่อวานนี้มีคลิป
ครับ อ่า
คุณชวนเนี่ย เป่าแซกโซโฟนด้วยนะ
โอ้
โอ้โหเนี่ยเป่าแซกโซโฟนบทเพลงพระราชนิพนธ์หลายบทเพลงเลยฮะในงานเลี้ยงตอนค่ำอ่ะ
อืม ครับ
เออนี่ครับผมมาแชร์ใน Facebook เนี่ยผมก็ลืมไปนะ
อืม
ว่าจะเอามาให้ชม
โอ้ให้ได้ฟังเสียงหน่อย
เออ โอ้เก่งมากนะเออเพลงใกล้รุ่งเพลงอะไรพวกนี้นะ
ครับ
เก่งมากครับคุณชวนนี่มีความสามารถหลากหลายนะ
ครับผม
ด้านศิลปะด้านอะไรเนี่ยนะฮะ